นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานลงพื้นที่อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วมอบนโยบายให้อาสาสมัครแรงงานและบัณฑิตแรงงานเน้นพัฒนาทักษะคนทำงานเพิ่มสิทธิประโยชน์แรงงานนอกระบบและวางแนวทางแก้ปัญหาการขาดแคลนแรงงานในพื้นที่ชายแดน ที่หอประชุมอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้ว นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน พร้อมด้วยนายสมาส ปัทมสุคน รองปลัดกระทรวงแรงงานและคณะผู้บริหาร ลงพื้นที่ติดตามภารกิจด้านแรงงาน โดยมีนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วให้การต้อนรับ ก่อนเริ่มงานผู้เข้าร่วมงานข้าราชการและประชาชนได้ร่วมยืนสงบนิ่งเป็นเวลา1 นาทีเพื่อถวายความอาลัยต่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมา จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วกล่าวขอบคุณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานที่ให้ความสำคัญกับพื้นที่ชายแดนซึ่งได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบและปัญหาแรงงานในหลายด้านส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ นางสาวตรีนุชเทียนทองได้มอบนโยบายให้กับอาสาสมัครแรงงานและบัณฑิตแรงงานโดยเน้นแนวทางแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานในพื้นที่ชายแดนด้วยการสรรหาแรงงานต่างชาติเช่นจากศรีลังกาเข้ามาทดแทนรวมถึงพิจารณาให้ผู้หนีภัยจากเมียนมาสามารถทำงานได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย พร้อมกันนี้กระทรวงแรงงานยังให้ความสำคัญกับการพัฒนาทักษะแรงงานไทยเพื่อเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันผ่านโครงการ 1 ตำบล 1 ช่างอเนกประสงค์ฝึกอบรมทักษะอาชีพแบบหลากหลายพร้อมกับมอบเครื่องมือประกอบอาชีพหลังจบหลักสูตรรวมถึงการอบรมอาชีพให้นักศึกษาในช่วงปิดภาคเรียน นอกจากนี้กระทรวงแรงงานยังได้ปรับเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้แรงงานนอกระบบตามมาตรา 40 อาทิ การเพิ่มเงินทดแทนทุพพลภาพเงินสงเคราะห์บุตรและเงินทดแทนการขาดรายได้จากการรักษาพยาบาลรวมถึงขยายสิทธิกรณีว่างงานจากเหตุสุดวิสัยในพื้นที่ชายแดน ภายในงานยังมีนิทรรศการจากหน่วยงานในสังกัด 5 เสือแรงงานและบูธรับสมัครงานกว่า 400 อัตราสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของกระทรวงแรงงานในการยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงานไทยทุกกลุ่มพร้อมสร้างโอกาสการมีงานทำอย่างมั่นคงและยั่งยืนโดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ปัจจุบัน
อีกเรื่องหนึ่งที่ตอนนี้ได้ผ่านครม.ไปแล้วที่ดิฉันเองได้เร่งรัดแล้วก็นำเข้ามติครม.ก็คือในเรื่องของ การดูแลผู้ประกันตนของในกรณีเหตุสุดวิสัยในเรื่องของสงครามนะคะก็จากความไม่สงบที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเนี่ยก็อาจจะมีผู้ประกันตนหลาย ๆ ท่านที่ต้องตกงานในช่วงเวลานั้นนะคะก็คือว่าอาจจะไม่ได้ไปทำงานนะคะอาจจะยังไม่ได้ออกจากงานแต่ว่ายังทำงานอยู่หรือบางท่านออกจากงานแล้วเนี่ยอันนี้ดิฉันก็ได้ผลักดันให้เป็นผ่านมติครม.นะคะให้ ได้มีการดูแลนะคะสำหรับวันที่ท่านเนี่ยวันที่ท่านสูญเสียรายได้ ในส่วนของที่ประกันตนนะคะก็คือ จะต้องประกันสังคมจะต้องดูแลค่ารายได้ ครึ่งหนึ่งของรายได้ที่ท่านมีอยู่เช่นว่าเคยได้รายได้วันละ500 บาทเนี่ย250 บาทเนี่ยท่านจะได้รับการทดแทนหรือได้รับการดูแลนะคะ ในส่วนของเหตุสุดวิสัยในเรื่องของสงครามเนี่ย 50% ของรายได้ที่ได้อยู่
ภายหลังการมอบนโยบายในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานพร้อมคณะผู้บริหารได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมให้กำลังใจผู้ประกันตนที่ประสบอุบัติเหตุและเจ็บป่วยรุนแรงในอำเภอวัฒนานครจำนวน 4 ราย โดยรายแรกคือนางสาวนันทนาใสกมลอายุ 38 ปี ผู้ประกันตนที่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์จนเป็นผู้พิการ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านได้มอบสิ่งของอุปโภคบริโภคพร้อมติดตามสิทธิประโยชน์ตามพระราชบัญญัติประกันสังคมและเงินทดแทนการขาดรายได้50%ของค่าจ้างตลอดชีวิต จากนั้นได้เยี่ยมนายอนุวัฒน์บุญโยประการผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองและนายภัยรัตน์ศรีนอกรวมถึงนายเฉลิมพลจิริรัตน์ผู้พิการจากภาวะตาติดเชื้อสูญเสียการมองเห็นทั้งสองข้าง โดยทุกคนนั้นได้รับสิทธิประโยชน์ตามกฎหมายทั้งเงินบำเหน็จชราภาพเงินทดแทนการขาดรายได้ตามอัตราที่กำหนด ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้กล่าวให้กำลังใจพร้อมแนะนำแนวทางการประกอบอาชีพที่เหมาะสมเพื่อสร้างรายได้เสริมและย้ำถึงความมุ่งมั่นของกระทรวงแรงงานในการดูแลผู้ประกันตนให้ได้รับสิทธิประโยชน์อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น